คุณจะว่าไปชุดนี้ก็สวยละมุนไม่แพ้ชุดไหนๆเลยเหมือนกันนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นเสื้อของยี่ห้ออามานี่ชุดอม.34 ค่ะคุณ สวยละมุนน่ารักไม่แพ้ชุดไหนๆเช่นกันค่ะคุณ เรามาทำความรู้จักกับน้องเขาเลยนะคะ ว่าเฮ้ยละมุนยังไงสวยยังไงนะคะ เริ่มจากลายผ้าก็สวยแปลกตาสะดุดใจน่ารักตะมุตะมิแล้วนะคะ มาดูลายใกล้ๆเลยค่ะคุณลายของเขานะคะ ถ้าคุณเข้ามาดูใกล้ๆคุณจะเห็นว่าเขาทำเป็นลายแบบลายเล็กๆแบบนี้ค่ะ สวยนะคะ ถ้าให้รู้สึกเหมือนอารมณ์แบบชุดเจ้าสาวอะค่ะ คุณเห็นไหมคะน่ารักมาก แล้วก็จะมีลายดอกไม้ปนอยู่แบบนี้ในลายเล็กๆนะคะ สวยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะนี่รายละเอียดเขาเป็นแบบนี้นะคะ ให้เห็นลายก่อนอันดับแรกนะคะ ทีนี้ลักษณะของเสื้อนะคะ ก็จะเป็นเสื้อคอกลม แต่ว่าคอค่อนข้างจะปิดนิดนึงนะคะ ใครที่แบบไม่อยากโชว์คอก็รุ่นนี้แนะนำเลยนะคะ เป็นเสื้อกระดุมหน้าแบบนี้เลยค่ะ มีดอกไม้รอบคอ เกสรแบบยกดอกแบบนี้เลยค่ะ มีเกสรรอบๆแบบนี้แต่ไม่เยอะนะคะ เกสรแล้วส่วนแขนเนี่ยก็จะเป็นแขนตรง3ส่วนนะคะ ก็ไม่ได้ว่าตรงติดแขนนะคะ ดูรายละเอียดตรงชายเขาก็สวยนะคะ นี่ลายเขาน่ารักนะคะลายเป็นลายเล็ก ๆ แบบนี้ค่ะ โอ้ทำยากมากนะคะ ชายเสื้อก็จะเป็นลายดอกไม้แบบนี้น่ารักมากนะคะ เป็นทรงเข้ารูปนะคะ ด้านในก็ซับในไว้ให้คุณเรียบร้อย ด้านข้างก็ผ่าข้างไว้ให้ เข้ารูปไม่เยอะนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นลูกไม้เต็มตัว เป็นผ้าลูกไม้เต็มตัวด้านหลังก็เป็นลูกไม้แบบนี้เลยนะคะ นี่การต่อชายเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ ก็สวยงามน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ใครที่ชอบลายแบบน่ารักน่ารัก ลำเล็กๆแบบเนี้ยรุ่นนี้แนะนำสวยเหมือนกันสำหรับรุ่นนี้นะคะ สีเรามีสีอะไรบ้างมาทำความรู้จักสีเริ่มแรกเลย สีขาวค่ะ เป็นสีที่โอใส่ได้ทุกงาน งานมงคล งานบุญอะไรแบบเนี้ยใส่สีขาวก็คือเอาอยู่เลย แม้แต่งานสีดำบางทีเราใส่สีขาวไปก็ได้เนาะ อันที่หนึ่งก็คือมีสีขาวนะคะ แบบในหุ่นเลย 2ก็คือสีกลีบบัวแบบที่แม่ค้าใส่นะคะ สีนี้ก็เป็นสีที่ใส่ไปงานมงคลเหมาะ เพราะว่าใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะ แล้วผู้หญิงเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีสีแบบนี้เยอะสวยเหมือนกันนะคะ สีถัดมาก็คือสีโอรส สีนี้ก็คือสดใสใส่แล้วก็โอ้ออร่าสวยงามนะคะอันนี้ก็สวยเหมือนกันสีโอรสนะคะ ดูแล้วสดใส ส่วนตัวนี้นะคะก็คือออกเป็นสีเหลืองทองนะคะ เป็นเหลืองอมน้ำตาล เป็นสีเหลืองแล้วกันขอเรียกว่าสีเหลือง ตอนแรกคิดว่าเป็นออกน้ำตาล แต่ว่าอันนี้คือสีเหลืองแล้วกันขอเรียกว่าเป็นสีเหลืองนะคะ สีนี้ก็สวยนะคะ ใส่แล้วก็ขับผิวดูออร่าเช่นกัน สีสุดท้ายอันนี้โอ้โห เด้งโดดมาเลยค่ะคุณสีแดง แดงแบบ แดงมะเหมี่ยว สีแดงมะเหมี่ยว สีสดใสค่ะคุณ แม่ค้าก็ชอบนะสีนี้มันใส่แล้วมันดูสดใสอะค่ะถ้าใส่แล้วปีใหม่ก็เหมาะมากนะทั้งหมดมี 1 2 3 4 5 สีนะคะ ใครชอบสีอะไรก็ไปดูภาพนิ่งกันได้เลย ส่วนไซส์ของเขาก็เริ่มตั้งแต่ 38 40 42 44 46 ค่ะ มีทั้งหมด 5 ไซส์ ใครใส่เบอร์อะไรก็ใส่เบอร์นั้นเลยนะคะ ไม่ต้องไปเผื่อไซส์อะไร เพราะว่ามันจะเป๊ะ ราคาสำหรับรุ่นนี้นะคะของอามินี่ราคาก็ไม่หนักนะคะ ราคาเบาๆ สบายกระเป๋า ราคาอยู่ที่ 1,240 ถ้าใครเก็บปลายทาง 1,290 ส่งให้ฟรี ถ้าชอบก็ทักมานะคะ บางสีมีพร้อมส่งเลย บางสีก็อาจจะสั่งจอง 1-2 วันจะส่งให้คุณได้ ถ้าชอบก็ดูภาพนิ่งภาพสไลด์ได้เลยนะคะ ไปแล้วนะคะ